สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กับของสวยๆ งานงามๆ อีกเช่นเคยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยนะครับ ทุกชิ้นย้ำอีกทีว่าเป็นงานเก่างานมือสองงานโบราณแท้ๆ จะมีอย่างละชิ้นนะครับ ถ้าพี่ๆถูกตาต้องใจชิ้นไหนแล้ว แคปรูปแล้วก็กดสั่งซื้อมาทางไลน์ได้เลยครับมีใบรับประกันให้จากทางร้าน พี่ๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมและก็เลือกช็อปของสวยๆประจำวันนี้กันดีกว่าครับ งานชิ้นแรกประจำวันนี้นะครับ จะเป็นแหวนเพชรดอกพิกุลงาน primadiamond จะเป็นเพชรเรือนยอดน้ำร้อย ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำขาว 75% น้ำหนักรวม 4.13 กรัม ประดับด้วยเพชรยอดน้ำร้อย D Color VS1 นะครับ จะมี เลข cer อยู่ที่ขอบเพชร ซึ่งต้นได้ปริ้นใบ GIA นะครับ ออกมาให้พี่ๆเรียบร้อยแล้ว น้ำหนักของเพชรเม็ดยอดเนี่ยอยู่ที่ 33 ตังค์ นอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรย่อยอีก 33 เม็ดรวม 82 ตังค์ หน้ากว้างแหวน 1.0 คูณ 2.0 เซนติเมตร ขนาดแหวน 53 ราคาขายสุดคุ้มเพียง 47,500 บาท ได้แหวนเพชรน้ำร้อย และก็ได้แหวนงานแบรนด์ด้วยนะครับ primadiamond งานดีเขาจะมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เน้นที่ดีไซน์ที่มีความหวาน วงนี้บอกเลยว่าหวานมากแล้วก็งานดีมากด้วย ถ้าพี่ๆกำลัง มองหาซื้อนะครับ หรือว่าอยากได้แหวนเพชรน้ำร้อยเนี่ยงานดีๆไว้ใส่ติดนิ้วสักวงหนึ่ง วงนี้ไม่ควรพลาดครับ ส่งต่อให้พี่คุ้มจริงๆ ตัวเพชรนะครับ น้ำร้อยเม็ดยอด 33 ตังเนี่ยจะมี เลข cer เนี่ยครับอยู่ที่ขอบเพชรอันเล็กๆ ซึ่งต้นได้ปริ้นออกมาเป็นใบของ GIA นะครับ แต่ใช้การปริ้นออกมาเรียบร้อยแล้วอยู่บนตัวเรือน ที่ดูดีมากๆเลย เหมาะกับการมีไว้ใช้ใส่ติดนิ้ว ใส่ได้ในทุกๆโอกาสทั้งการทำงาน การใช้ออกงานนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้ และก็แหวนเพชรยอด 33 ตังเนี่ยก็กำลังดีนะครับ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ เป็นขนาดกลางๆที่กำลังสวยเลย เพชรย่อยที่ประดับก็ขาวเล่นไฟ สวยงามครับทั้งวง งานดีมีคุณภาพแบบนี้กดจองมาได้เลยครับ มากันที่งานชิ้นถัดไปนะครับ กับแหวนหางช้างประดับเรือนยอดดอกบัวมรกต ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 4.10 กรัม ประดับด้วยมรกตแล้วก็หางช้างนะครับ หน้ากว้างแหวนอยู่ที่ 1.7 คูณ 1.8 เซนติเมตร ขนาดแหวน 57 ราคาขายส่งต่อเพียง 11,500 บาท ก่อนกดจองโปรดมั่นใจว่าใส่พอดีนะครับ เพราะว่าแหวนวงนี้ไม่สามารถปรับเพิ่มหรือว่าลดขนาดได้ครับ แหวนหางช้างอย่างที่ต้นเคยบอกไปในหลายๆครั้งนะครับว่าคนไทยแต่โบราณเนี่ยเรามีความเชื่อว่าช้างเป็นสัตว์ที่เป็นมงคล หางช้างเนี่ยจะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีแล้วพวก คุณไสยต่างๆนะครับ ไม่ให้เข้ามาสู่ตัวเราเหมาะมากๆที่จะเป็นแหวนไว้ใส่ติดนิ้วจริงๆครับ ตัวชิ้นงานนอกจากที่เขาจะทำเป็นเรือนหางช้างแบบใส่ง่ายๆแล้วนะครับ ด้านบนเขายังเพิ่ม ด้วยตัวดอกบัวประดับด้วยมรกต โดยที่ ช่อดอกบัวเนี่ยเขาจะทำเป็นลายทองพริ้วไหวขึ้นมามรกตสีสวยแล้วก็เด่นสะดุดตาจริงๆ เหมาะที่จะมีไว้ใช้กดจองมาได้เลยนะครับ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกับงานจี้น่ารักน่ารักกันบ้างนะครับ กับจี้ขวดน้ำหอมฝรั่งโบราณประดับเพชร ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 5.47 กรัม ประดับด้วยพลอยแท้หลากสีแล้วก็เพชรจำนวน 23 เม็ด รวม 23 ตังหน้ากว้างของจี้ 1.8 คูณ 2.8 เซนติเมตร ราคาขาย 15,000 บาท น่ารักแล้วก็น่ามีไว้ใช้มากๆเลยสำหรับจี้ชิ้นนี้ เขาจะดีไซน์ออกมาเป็นรูปขวดน้ำหอมฝรั่งโบราณนะครับ โดยที่พี่ๆสังเกตที่ตัวขวดเขาจะทำนะครับ ลวดลายได้ละเอียดละออและสวยงามมากๆ พลิกมาที่ด้านหลัง เขายังทำแกะลายนะครับ เป็นลายสานละเอียดละออ งานดีครับ งานแบบนี้เราใส่เพื่อเสริมความน่ารัก ใส่เพื่อเสริมความวินเทจ ใส่ยังไงก็สวย ใส่แล้วเพื่อนทักแน่นอน สำหรับจี้ชิ้นนี้นะครับ พี่ๆดูที่ความละเอียดของชิ้นงาน เหมือนขวดน้ำหอมโบราณจริงๆ แต่ว่าตัวฝานี่เขาไม่ได้เปิดได้เหมือนน้ำหอมโบราณนะครับ เพียงแต่ว่าเขาจำลองมาเป็นจี้ ชิ้นงานสวยแล้วก็ตัวเพชรที่ประดับก็ขาวแล้วก็เล่นไฟดี กด CF เข้ามาได้เลยครับ เรามาต่อกันที่งานน่ารักน่ารักกันอีกสักชิ้นหนึ่งกับสร้อยคอนากตุ้งติ้งงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นนาค 40% น้ำหนักรวม 13.04 กรัม ความยาวสร้อยอยู่ที่ 17.5 นิ้ว ราคาขายส่งต่อเพียง 12,500 บาท งานน่ารักจริงๆสำหรับสร้อยคอชิ้นนี้นะครับ ปกติเนี่ยตุ้งติ้งแบบนี้เราจะเห็นบ่อยๆในงานสร้อยข้อมือ แต่อันนี้เขาทำเป็นสร้อยคอ งานดีครับ เหมาะกับการที่จะใช้งานในวันเบาๆ ใส่แล้วดูดี ใส่แล้วน่ารักแน่นอนสำหรับสร้อยคอ เส้นนี้เขาจะเพิ่มความน่ารักโดยการทำเป็นตุ้งติ้งนะครับ ซึ่งตุ้งติ้งเนี่ยเขาก็มีความหมายที่ดีมากๆเลย จะประกอบด้วยผล มะเฟืองนะครับ แล้วก็ตัวของเขาเรียกว่าเป็นกระพวนรับทรัพย์ แล้วก็กระเป๋าสตางค์นะครับ เพื่อเก็บทรัพย์ งานดีงานน่ารักแบบนี้อยากให้พี่ๆมีไว้ใช้จริงๆ โดยที่ตัวกระพวนเนี่ยเขาจะมีเสียงดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ เป็นเสียงที่ไพเราะมากๆเลยเวลาเราเคลื่อนไหวแล้วมีเสียงแบบนี้ เป็นการเรียกทรัพย์เรียกเงินเข้ากระเป๋าดีๆนี่เอง กด CF กดจองเข้ามาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานสร้อยข้อมือมรกตประดับเพชรนะครับ งานสวยมากๆเลยสำหรับสร้อยข้อมือเส้นนี้ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 35.66 กรัม ประดับด้วยมรกตโคลอมเบียหลังเบี้ยจำนวน 8 เม็ด น้ำหนักรวม 13.62 กะรัต ประดับด้วยเพชร 359 เม็ด รวม 4.79 กะรัตหน้ากว้างสร้อยข้อมือนะครับ ช่วงกว้างสุดอยู่ที่ 1.4 เซนติเมตร ความยาว 17.5 เซนติเมตร ราคาขาย 195,000 บาท งานสวยงานดีนะครับ ใส่เต็มข้อมือแบบนี้ บอกเลยว่าถ้าพี่ๆนะครับ ชอบงานชิ้นใหญ่ๆ ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะทำเป็นข้อเพชรนะครับ แต่ละข้อจะเล่นลวดลายได้สวยงาม แล้วก็ดูวินเทจ งานฝังละเอียดมากๆเลย โดยใช้เพชรนะครับ ค่อยๆฝังเรียงเม็ดตามลวดลายเพชรขาว แล้วก็เล่นไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้ครับ ขับตัดสีกับมรกตโคลัมเบีย มรกตโคลัมเบียหลังเบี้ยเนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวนะครับ เนื้อแก้วใสแล้วก็ จะมีนะครับเนื้อพลอยหรือว่าตำหนิในเนื้อพลอยเนี่ยบ้างนะครับเล็กน้อยโดยรวมสวยและก็อยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยทั้งตัวเรือนแล้วก็ตัวล็อกเนี่ยมาในสภาพที่ดีพร้อมใช้ครับตัวล็อกเป็นระบบ2ชั้นนะครับเป็นตัวเสียบ1ชั้นแล้วก็มีหนวดกุ้งคอยล็อกอีกชั้นหนึ่ง แน่นหนาแข็งแรงเป็นงานสร้อยข้อมือที่เหมาะกับการมีไว้ใช้ใส่ออกงานจริงๆลวดลายสวยงามแบบนี้ใส่ยังไงก็ปังใส่ยังไงคนก็แอบมองกดจองเข้ามาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานข้อมือทับทิมประดับเพชรซีกงานหวานๆกันบ้างนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 25.08 กรัมประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมแอฟริกาเม็ดใหญ่สีชมพูหวานมากๆเลยแล้วก็ประดับด้วยเพชรซีกแบบไม่รองซับหน้ากว้างนะครับของช่วงกว้างสุดของสร้อยเนี่ยอยู่ที่ 1.8 เซนติเมตรความยาว 16 เซนติเมตรราคาขายส่งต่อเพียง 52,500 บาทดีงามมากๆเลยนะครับใส่ขึ้นกับข้อมือแล้วเห็นชัดจัดเต็มแน่นอนอันนี้เทียบกับข้อมือต้นนะครับตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะ โดดเด่นนะครับด้วยสีของทับทิมแอฟริกาโดยที่เขาจะเป็นสีชมพูนะครับหวานมากๆแล้วก็ได้พลอยเม็ดใหญ่อยู่บนเรือนทองฉลุลายประดับด้วยเพชรซีกตัวเพชรซีกนะครับจะเป็นแบบไม่รองซับงานสวยมาในสภาพที่สมบูรณ์ ดูที่ตัวตะขอนะครับตัวตะขอตัว S เนี่ยก็เป็นตัวใหญ่งานน้ำหนักดีไม่เบานะคะเป็นงานที่มีคุณภาพน่ามีไว้ใช้มากๆสร้อยข้อมือทับทิมประดับเพชรซีกเส้นนี้นะครับสามารถที่จะใช้ใส่ติดข้อมือได้เลยรวมถึงไว้ใช้ในโอกาสพิเศษต่างๆนะครับเพราะว่าชิ้นงานของเขาเนี่ยดูหรูนะครับแล้วก็ดูมีความละเอียดมีความอ่อนหวานลวดลายชัดเจนงานสวยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จริงๆกด CF เข้ามาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานจี้ดอกไม้ชิ้นเล็กๆกันบ้างนะครับตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 1.17 กรัมประดับด้วยทับทิมหยกแล้วก็เพชรรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 14 ตังแบ่งเป็นเพชรหยดน้ำ 1 เม็ดประมาณ 12 ตังนะครับแล้วก็เพชรกลมอีก 1 เม็ด 2 ตังหน้ากว้างของตัวจี้เนี่ยอยู่ที่ 1.1 คูณ 1.7 เซนติเมตรราคาขายเพียง 990 บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานสวยน่ารัก เป็นงานจี้ชิ้นเล็กๆนะครับ ที่มีความน่ารักในตัวของเขาเองเนี่ยสูงมากเลย เหมาะกับการที่จะใส่กับสร้อยเส้นเล็กๆ ใส่ติดคอได้เลยครับ จะซื้อใส่เองหรือซื้อฝากลูกสาวหลานสาวก็ได้นะครับ งานดีมีคุณภาพนะครับ อยู่ในสภาพที่เรียบร้อย งานแบบนี้ใครใส่ก็สวย ย้ำอีกทีเป็นจี้ชิ้นเล็กๆ น่ารักกดจองมาเลยครับ มาต่อกันที่งานเข็มกลัดช่อดอกไม้ไขว้นะครับ ประดับทับทิมเรือนเพชร ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 7.44 กรัม ประดับด้วยทับทิมพม่าเผาเก่าพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชร 41 เม็ดรวม 78 ตังค์ หน้ากว้างของตัว เข็มกลัดนะครับ อยู่ที่ 8.0 คูณ 3.1 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง 35,500 บาท งานดี งานหวาน น่ามีไว้ใช้จริงๆครับ สำหรับเข็มกลัดชิ้นนี้ ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาโดดเด่นนะครับ ด้วยดีไซน์เขาจะทำเป็นช่อดอกไม้ไขว้กันจำนวน 2 ช่อนะครับ มีความพริ้วไหวแล้วก็อ่อนหวานเหมือนดอกไม้จริงๆเลย ความโดดเด่นอีกประการก็คือตัวทับทิมพม่านะครับ จะเป็นทับทิมพม่าสีแดงแกมชมพูเข้ม สีสวยมากๆเลย ถ้าพี่ๆชอบทับทิมสีเข้มๆนะครับ ชิ้นนี้ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง ตัวเรือนนอกจากที่จะมีความพลิ้วไหวกับทับทิมนะครับ ที่สีสวยๆแล้ว ตัวล็อกก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ตัวล็อกของเขาจะเป็นแบบสลักเดือยหมุนนะครับ ซึ่งใส่ง่ายแล้วก็ล็อกเนี่ยแน่นหนาแข็งแรง เพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆใช้เข็มกลัดนี้มั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยว่าอยู่กับตัวพี่ๆไปตลอดงานแน่นอน กด CF กดจองมาเลยครับ มาต่อกันที่งานต่างหูบุษราคัมประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 3.38 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยบุษราคัมบางกะจะ 2 เม็ดรวม 2.1 กะรัต พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับด้วยเพชรทั้งหมด 28 เม็ดรวม 56 ตังค์ หน้ากว้างต่างหู 0.9 คูณ 1.0 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง 18,500 บาท ดีงามเหลือเกินครับ เพราะว่าตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะเป็นขนาดที่เหมาะกับการใส่ติดหูครับ ตัวบุษราคัมเนี่ยเขาจะเป็นสีเหลืองนะครับ มีออร่าสวยงามมากๆเลย สีเหลืองประกายดีครับ แล้วก็ ขับตัดกับสีของเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีอยู่บนตัวเรือนแบบเรียบๆงานแบบนี้ใส่ติดหูก็ดูเรียบร้อยครับใส่ทำงานก็ดูดีเช่นเดียวกัน ถ้าพี่ๆนะครับที่กำลังมองหาซื้อต่างหูบุษราคัมคู่เล็กๆในราคาที่ไม่แพงคู่นี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนบุษราคัมสีสวยงานดีมาในสภาพที่สมบูรณ์ครับ มากันที่งานชิ้นสุดท้ายประจำวันนี้นะครับกับต่างหูดอกพิกุล3สีตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 4.18 กรัมประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรลูกโลกแบบรองซับหน้ากว้างต่างหู 1.5 คูณ 1.5 เซนติเมตรนะครับราคาขายส่งต่อเพียง 13,590 บาทงานดีนะครับน่าใช้แล้วก็ตัวชิ้นงานเนี่ยสวยงามละเอียดละออมากๆตัวเรือนเขาจะขึ้นรูปเป็นลายดอกพิกุลโดยใช้เม็ดยอดเป็นทับทิมนะครับตัวทับทิมมรกตแล้วก็เพชรลูกโลกเนี่ยจะเป็นแบบรองซับอยู่บนตัวเรือนงานทองที่สีของเขาเนี่ยสีสุกเลยสวยงามลงตัวมากๆก้านแล้วก็ตัวแป้นมาในสภาพที่พร้อมใช้ครับถ้าพี่ๆนะครับชอบงานไทยๆโดยเฉพาะต่างหูสามสีแล้วก็มีคู่นี้ไว้ใช้สามารถที่จะหยิบมาใช้สอยได้ในทุกๆโอกาสกดจองมาได้เลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่กด CF แล้วก็กดจองกันเข้ามา วันนี้นะครับมีแต่ของสวยๆแล้วก็งานดีๆถ้าพี่ๆถูกใจชิ้นไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์ของต้นกับนิกด้วยนะครับเรามีลงของทุกวันหยุดวันเดียวคือวันอังคารครับทุกชิ้นย้ำอีกทีว่า มีใบรับประกันให้จากทางร้านแล้วก็ชุบล้างทำความสะอาดตรวจเช็คสภาพให้แล้วก่อนจัดส่งขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งวันพรุ่งนี้พบกับของสวยๆและการอัปเดตเวลาช่วงบ่ายเช่นเดิมครับแล้วพบกันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย